สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านกกอกนะคะ บริเวณบ้านลุงพลและมีอะไรกัน สวัสดีค่ะ คุณย่าทำอะไรคะวันนี้
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ทำหมากพลูมาถวายเหรอคะ ค่ะ อ๋อค่ะ ทำหมากพลูมาให้ปู่มหามุนีทำพิธี ที่หน้าองค์พระพุทธชินราชนะคะ ในช่วงเช้าสายๆนี้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวของเราครับผม
ก็ขอบคุณมากนะครับที่
อันนี้นะ ไปทำไม่หน่อยนะเพราะไปเฮือนมันนะมันใช้หมดที่บอกนี่นะ
ก็เดี๋ยวของเราถ้ามันไม่ทันเวลามังกร8 โมงนะเราจะตั้งเคสหินรูแต่เอาของปู่ก่อนนะครับของปู่เอาของครูบาอาจารย์ของเรามาทำอะไรก็ได้ง่ายๆตั้งให้กลนะครับ การภาวะน้ำปะทะไฟนะพิฆาตหัวเสือพิฆาตหัวมังกร ปู่ให้เราจุดธูปไปดีชอบก็จะได้กลับไปจะได้เลขได้เลข
สนใจอันหลังนี่นะ
อะไรนะ
สนใจอันหลัง
ขอด้วย
ค่ะ เรียกด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณนุกอันดาอะไรอ้าวเหรอ
เมื่อวานลุงเขาให้นี่เขาเขียนที่ดินนะ
โอ้ยออกไปแล้วฮานอยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
8ใช่ไหม
04ค่ะ ออก40ฮานอยค่ะ หนูว่าสายฮานอยเลยแหละหนู
บอกผมถูกทุกวันแหละติดเรื่องคนเล่าจากหมอ
ค่ะ
เรียกฮานอยไปคุย
ค่ะ
ทะเบียนรถผมมัน
อ๋อ อ๋อ นี่คือที่มา
ที่เขาไปเขียนดินนั่นแหละแต่เขาไม่ได้ดูทะเบียนรถผมนะปู่ไปบอกผมอธิษฐานจิตไว้ผมนอน
เขียนกลับ
เต็มๆบอกทำยังไงก็ได้ให้กูรู้ ว่าลุงพลเป็นปู่ปาริจิต
ค่ะ
ปาริจิตนี่ผมเขียนก่อนผมรู้ก่อนปู่ก่อนปี
อ๋อ
รู้ตั้งแต่6 เดือนที่แล้วแล้ว
ค่ะค่ะ
วาดหน้าออกมาด้วยอยากเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเอาให้ดู
ค่ะได้
หน้าปู่ปาริจิตเป็นมนุษย์
อืม
เขียนว่าวันที่2 มิถุนายน 2563
ค่ะ
สเก็ตออกมา
ค่ะ
ลูกศิษย์
ค่ะ ที่ต้องไหว้เมื่อวานนี่แหละคะ
อะไรนะคะ
ที่ไหว้เมื่อวานก็ฝันใช่ไหมคะ
มาอธิษฐานจิตว่าถ้าไม่นานจะกลับแล้วอธิษฐานจิตไปทำให้ลุงพลทำให้ผมรู้ว่าลุงพลเป็นปู่ปาริจิต
อ๋อ
ผมถึงจะมาช่วยมาผมจะกลับแล้ว
ค่ะ
แกก็เลยมาเขียนทะเบียนรถผมลงดิน
เฮียกลับวันไหนคะ
กลับไปนี้แหละครับ
เอ้า
ตั้งหินรูเสร็จก็จะกลับ
เอา ค่ะ โอเคเลยค่ะ เชิญค่ะเฮีย
ยาเมานี่ก็คือ
อันนี้ไม่เคยรู้นะปู่ เรียนแต่ฮวงจุ้ย ครับ
ต้องเรียน
ครับ ติดปากแล้วมาแล้ว มาเตรียมยาเช็ดไว้ ของจริง หมากแล้วนะครับ ต้องนอบน้อมนายเบิร์ดมึงดูไว้มามึงอ่ะไม่ไปดูเช็ครุ่นด้วยมึงไปว่าเขา ไอ้เบิร์ดน้อย118มงกุฎนะครับ
118
มึงดูด้วย
โอ้เยอะเอ็น
18
101ไงเพิ่มให้มันหน่อยเพิ่มให้มันอีก7
ไม่เคยเห็นจากครูใส่ชุดขาวฮะหล่อๆนี่ใส่ชุดสูทด้วยนะ
ไปดูเปลือกดูแก่นนะไม่มีคนมาทักเฮียเดนะไม่น่าเชื่อถือเลยนะไม่น่าเชื่อถือก็ไม่ได้ให้เชื่อถือเมื่อวานก็เลยใส่สูทเขาก็เลยเชิญไปกินหมูกระทะนะครับแต่งตัวดีกูก็เป็น มึงดูธรรมะที่เขาสอนนี่ครูบาอาจารย์ไม่ดูเปลือก มึงดูหลวงปู่สวงนวดผ้าเดียวรู้จักไหมหลวงปู่สวงอ่ะ
อยู่เพราะว่าย่าเอาไป
ให้เงินมาเผาหมด
ไปบ้านน้องจะไปบ้านน้อง
ไม่ได้ดูเปลือกก็ดูที่แก่นนี่จิตใจพวกเองดูกันแต่เปลือกไงมันก็เป็นอย่างนั้นในฝั่งนู้นอ่ะมันก็ดูจิตใจ มันจะมองให้ทะลุไม่ได้ตาเห็นอย่างเดียว แต่ว่าเรียนรู้อะนะคนโง่เรียนรู้มาจบการศึกษานะอันนี้กฎฮวงจุ้ยในใจข้อที่86คนโง่นะครับหยุดเรียนรู้เมื่อจบการศึกษานะคนฉลาดหยุดเรียนรู้เมื่อจบชีวิต กูนี่ครูบาอาจารย์38พระองค์แล้วนี่ กูจะเอาเขาเป็นอาจารย์เขาจะรับกูบ้าก็ไม่รู้ก็ไม่เคยเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเขียวมงเขียวหมากเนี่ยกูเรียนแต่ฮวงจุ้ย ขบวชพระมาเรียน ให้ลงให้เลขอย่างเงี้ยได้ไม่รู้ไม่เคยเห็นก็ต้องดูไว้เข้าใจป่ะ
อะไรครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
แม้แล้วก็กินหมากกินงู ตอนนี้กูก็ดูดยาเส้นกูไม่เอาแล้วน้ำหมาก
อ้าวพ่อปู่กินหมากแล้วค่ะ
ทางนี้ก็ได้นะข้างหน้านะไป
ปู่กินหมากแล้วค่ะ
ไม่ไปข้างหน้ากันเหรอมันจะย้อนแสง
ย้อนแสงค่ะ
ข้างหลัง
ช่วยบ้วนหมาก
ถ้วยบ้วนหมากหน่อยสิ
ถ้วยบุญ
มีไหมถ้วยเดี๋ยวจะเปื้อนร้านเขาสะอาดสะอาดเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าปู่สกปรกอีก
เดี๋ยวได้ อ๋อแต่ลงดินก็ดีนะแต่เผื่อจะเป็นเลข
โน่นในถัง
มีไหมเหลว
ในถังอ่ะ
จานเจิญถาดอะไรก็ได้พานอะไรก็ได้มา เผื่อผู้บ้วนออกมาเป็นเลข
ช่วงเตรียมพิธีนี้นะคะ คุณเฮียเดย์ไม่กินหมากบ้างเหรอคะ
ไม่ครับ
พี่เฮียเดย์
ไม่ครับ เดี๋ยวนี้จะโดนยาเส้นวันละ2 ตัว
ยาเส้น เฮ้ยวันละ2 ตัวดีกว่าวันละ2 ซองนะคะ
ยาเส้นอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
ประมาณเย็นๆสัก6 โมงเวลาฮานอยจะมาแล้ว
ค่ะ วงเย็นนะวันนี้นะเราโอเคจัดไป
บอกว่าไม่มีเข้าตรงหรอกนะ
ไม่มีร่างทรง
นะปู่ตัวจริงมีตัวตนด่าได้ด้วย
ด่าได้ด้วยใช่ไหมคะ
ด่าได้ด้วย ไม่มีนะแบบสั่น
ไม่มีเข้าทรง ปู่มุนีบอกว่าไม่มีเข้าทรงนะคะ ตัวจริงเสียงจริงด่าได้ด้วยเขาบอก
แพงกล้องแพงกล้อง เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
เก้าเล่มเหรอ
มันต้องอย่างนี้ อ้าว
เอามันเหลือๆที่ประคาน เอาน้อยจัง
มาเห็นปู่หนุ่มมั้ง
เห็นแต่ปลูกแก่ๆนี่
เดี๋ยวพี่เอาเข้า
นั่นเลย
ครับ
ครับ
ต้องเลยโอ้โห กันเยอะ
เสื้อสีแดงคือเฮียเดนะคะ เฮียเดนะคะเสื้อสีแดง ใส่สูทคือพ่อปู่มหามุนีนะครับ แม่ธรณีก่อนแล้วก็ไหว้อีกสี่ทิศ
กเตสิกเตสิกาลนา กเตสิ
โอเคไหม เสียงโอเคไหม ภาพโอเคไหม โอเคแล้วตอบด้วย
นิกกี้ ถ้าเป็นหมาคนอื่นโดนไล่ไปแล้วนะ
ครับ ครับ ไอ้นิกกี้นี่กวนทุกงานเลย ดอกที่ 3 ครับ อ้าว ดอกที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ น้ำมนต์นะคะ
น้ำที่ปู่ทำพิธีไว้แล้วก็เอาไปให้ครอบครัวลุงพลทานนะคะ
ที่มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นตัวเลขดีไหม
แม่ผู้ใหญ่ 56 เลข
ไหน แม่ผู้ใหญ่เห็น 56 แล้วคะ
56 56
ขอซูมหน่อยนะคะ แป๊บนึง ทีละกล้องนะ ทีละกล้อง ทีละกล้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นเลขอีหยังก็ได้
โอเคค่ะ
เบิ่งเอาตาไผตามันค่ะ
เดี๋ยวผมต้องขอรีบไปชาร์จโทรศัพท์ก่อน ปูยังไม่ทานข้าวเลย
ขอบคุณนะคะที่รับชม เสร็จพิธีการเบิกพระแม่ธรณีสี่ทิศนะคะ ของพ่อปู่มหามุนีค่ะ เสร็จพิธีที่ตรงนี้นะคะ
เห็นตรงกันหมดเลยนะฮะ ตอนนี้
ชัดนะคะ ตรงๆ นะคะ FC ดูขันน้ำมนต์นะคะ